สปิ๋วนะครับ สังเกตนะครับ ตัวนี้นะครับจะเหมาะกับงานสปิ๋วนะครับ ส่วนสี่นะครับ แล้วเราก็ดึงนะครับ ครับ ทีนี้แล้วก็ มาขึ้น มาขึ้นสายครับ ชุดสปิ๋วกันนะครับผม นะครับ อันนี้เป็นลอกนะครับ นะครับ เบรกที่เนียนต้องเป็นอย่างนี้ครับ ดึงแล้วไม่กระเด้านะครับ ไม่ใช่ตึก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  เขาเรียกอาการกระเด้านะครับผม นะครับ มาครับ เรามาขึ้น ขึ้นชุดกันเลยนะครับ เดี๋ยววันหลังเราไปจัดสปิ๋วแบบเต็มๆกันนะครับ นะครับ อ่า ชุดแรกนะครับ ถ้าใครหาไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนการใช้ พี อี นะครับ แต่ถ้าใครหาได้นะครับ เป็นนะครับ เป็น สต็อปเปอร์ นะครับ ผมแนะนำนะครับ สำหรับตกสปิ๋วนะครับ แนะนำเป็นทรงนี้นะครับ ทรงกระบอกนะครับ ทรงกระบอกนะครับ นะครับ ชุดแรกที่เราจะใส่ไปนะครับ ก็คือนะครับ ตัวเล็กนะครับ ตัว สต็อปเปอร์ ตัวเล็กนะครับ ตัว สี่ เอส นะครับ หรือ สาม เอส ก็ได้นะครับ ถ้าใครหา สี่ เอส ไม่ได้ก็หา สาม เอส นะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับ จะทำให้เราไม่ติดไกด์นะครับ เวลาเราเล่นน้ำลึกอย่างเงี้ยครับ เวลา สต็อปเปอร์ มันเข้าไปในไกด์นะครับ มันจะไม่ตึกตึกตึกนะครับ แนบเข้าไปนะครับ หนึ่งอันนะครับ หนึ่งอันเข้าไปแล้วนะครับ หนึ่งอัน สองอันนะครับ สองอันแล้วนะครับ นี่นะครับ สองอันแล้วครับ ได้มาแล้วนะครับ อ่า ต่อไปเป็นตัวเสียบทุ่นนะครับ ตัวเสียบทุ่นนะครับ ตัวเสียบทุ่นเราจะมีสองแบบนะครับ แบบไหนที่เหมาะกับสปิ๋วนะครับ ตัวเสียบทุ่นจะเป็นแบบนี้นะครับ ที่เหมาะกับงานสปิ๋วนะครับ สังเกตนะครับ ตัวนี้นะครับ จะเหมาะกับงานสปิ๋วนะครับ ส่วนอันนี้นะครับ จะไม่เหมาะนะครับ เนี่ย ไอตัวที่เป็นยางเนี่ยนะครับ ตัว ตัว ตัวนี้ครับ ตัว ตัวที่เป็นยางอ่ะ เนี่ย มันจะไม่เหมาะกับงานสปิ๋วนะครับ ทำไมถึงไม่เหมาะนะครับ ตัวที่เป็นยางนะครับ สังเกตนะครับ มันจะไม่วิ่งนะครับ อย่าหลงไปใส่นะครับ ใครที่เคยใช้แบบนี้แล้ว ตั้งทุ่นแล้วทำไมทุ่นจมตลอดนะครับ นี่เลยครับ มันจะไม่วิ่งไปกับสายนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันจะไม่วิ่งไปกับสายนะครับ เราจะไม่ใช้ตัวนี้นะครับ เราจะใช้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวที่เป็นนะครับ ตัวไหนก็ได้ รุ่นไหนก็ได้ครับ ที่เป็นแบบทองเหลืองแบบนี้นะครับ นะครับ ตัวนี้มันมันจะวิ่งไปกับสายนะครับ มันจะวิ่งฟรีกับสายได้นะครับ ตัวนี้มันจะไม่ฟรีนะครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ตัวนี้มันจะ ถึงว่าจะฟรีก็ฟรีไม่มากครับ มันจะฉุดสายไม่ได้เต็มที่นะครับ เวลาทุ่นเซ็ตตัวนะครับ นี่นะครับ ดูเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม ไม่อยากจะลงใช่ไหม เนี่ยเห็นไหม มัน มันเราจะสั่นอย่างนี้ไม่ได้นะครับ เวลาเราโยนไปนะครับ ดู นะครับ ต้องสั่นต้องเขย่าอย่างนี้นะครับ เวลาทุ่นลงไป นะครับ มันจะลังเอาไว้ทีนี้ทุ่นก็ไม่ลงไปทีนี้นะ เนี่ย นะครับ ตะกงตะกั่วจมไปแล้ว อันนี้ก็ไม่ลอยไปกับทุ่น ก็ไม่ไหล สมมติว่ามันจะอยู่อย่างเงี้ย ก่อนเราทอยไป อยู่เงี้ย อันนี้ก็เป็นข้างบน ก่อนเราทอยไป พอทุ่นเซตตัวเสร็จปุ๊บ แทนที่มันจะ ฉุดตะกั่วฉุดให้สายลอยลงไป ตัวนี้ก็ลังทุ่นลงไปทำให้ทุ่นตั้ง มันไม่วิ่งไปตามนะครับ ตัวเนี้ย นะครับ มันจะไม่วิ่งไปตามนะ มันจะพาทุ่นลงไปเลยครับ ทุ่นแล้วก็ทุ่นจมลงไป ไอ้ตัวนี้ก็อยู่อย่างเงี้ย นะครับ ไม่ ไม่แนะนำไม่ใช้นะครับ ให้ใช้เป็นตัวนี้นะครับ เนี่ย ตัวนี้ครับ ถ้าเรา ถ้าเราใช้แล้ว มันรอดนะครับ ตัวนี้อันนี้จะเป็นอีกตัวหนึ่งครับ อันนี้จะเป็นรูเต็มนะครับ รูวงกลมนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ผมจะใช้ครีมนะครับ สังเกตนะครับ สังเกต ผมจะใช้ครีมบีบมันนะครับ บีบให้มันพอ ไม่รอดนะครับ เพราะว่าเราใช้สต๊อปเปอร์ตัวเล็กนะครับ เนี่ย นี่นะครับ เนี่ยนะครับ ดูความ ความอันนั้นของมันนะครับ อย่าเผลอไปใช้เชียวนะครับ ตัวยางนะครับ หลายๆคนหลงไปใช้ครับ มันไม่จมนะครับ จมนะครับ มันจะฉุดทุ่นลงไปนะครับ มันจะไม่วิ่งนะครับ สังเกต อ่า นะครับ สังเกตนะครับ เนี่ย ไอ้ตัวเนี้ย นี่ เราใช้แบบนี้นะครับ แล้วตัวนี้ก็ไม่ ไม่ ไม่รอดนะครับ เราใช้ครีมบีบเอานะครับ นี่นะครับ อ่า โอเคครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้เป็น นี่ครับ อีกตัวหนึ่ง อันนี้จะตัว ตัวล่างนี่จะตัวใหญ่หน่อยนะครับ นะครับ จัดไป อ่า บนสองล่างสองนะครับบนสองล่างสอง ต่อเปิดบนสองล่างสองนะครับ นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับนี่ชุด ชุดเรานะครับ สังเกตนะครับ ตัวที่รูดใส่ก่อนจะเป็นอันเล็กนะครับ เพื่อให้ไม่ติดกับไกด์นะครับตัวนี้นะครับ ถ้าเราเล่นน้ำลึกนะครับตัวนี้เข้าไปในไกด์เวลาเราโยนมันจะไม่สะดุดนะครับมันจะไม่สะดุดหลายๆคนถามทำไมโยนแล้วสะดุด โยนแล้วไม่ไปเลย ติดนะครับใช้ตัวนี้นะครับ ย้ำนะครับเป็นทรงกระบอกนะครับเป็นทรงกระบอกนะครับอย่าอย่าใช้ทรงนี้นะครับอันนี้เขาเรียก ทรงมะกอกนะครับทรงอันเนี้ยนะครับ อ่าอันนี้ทรงกลมนะครับเราจะไม่ใช้ตัวนี้ครับตัวนี้ยิ่งติดนะครับเราจะใช้นะครับ ทรงนี้นะครับนะครับเป็นอีกหนึ่งทริคนะครับที่ไม่ติดนะครับทีนี้ก็ เหมือนเดิมครับ เป็นลูกหมุนนะครับแกนยาวหรือแกนสั้นก็ได้นะครับ ห่วยอยู่ใส่ล่ะ ใส่มานอกบัดนี้ นะครับได้มาแล้วนะครับเป็นลูกหมุนแกนยาวนะครับ แล้วก็ตาม step ครับมัด มัดตาม step ครับชุดสายหน้าเรา ที่เหลือแล้วก็แค่นี้แล้วก็มัดเป็ดใส่ครับเราจะไม่ตาย balance เราก็ว่ากันไป นะครับ ไม่ตาย balance ก็ว่ากันไปอยากได้แบบไหน นะครับ ชิงหน้าก็ยี่สิบถึงสามสิบเซนนะครับ balance ไม่ตายก็ห้า ถึงสิบเซนนะครับหรืออาจจะเป็นสิบห้าก็ได้นะครับ ยืดหยุ่นได้นะครับไม่ fix ไม่ตายตัวนะครับ ครับ เรียบร้อยครับชุดสายหน้าเรานะครับ นะครับแล้วก็ ลงเบ็ดนะครับ ลงเบ็ดมัดนะครับจะเป็นชุด balance ไม่ตาย หนึ่งขอสองขอครับก็แล้วแต่นะครับนี่ครับชุดสายหน้าเราเสร็จแล้วครับ ชุดสายหน้าครับย้ำนะครับดู อย่าใช้แบบ อันนี้อย่าใช้แบบยางครับเราใช้แบบนี้นะครับเนี่ยครับ ไม่งั้นหลายๆคนใช้ไปอ่ะ ลูดไปแล้วทำไมลูดไปทุ่นก็ยังจมอยู่ จมอ่ะทำไมจมบ้างเนี่ยครับนี่ครับเพราะว่ามันมันไม่วิ่งนะครับ เราเสียบทุ่นไปใช่ไหมครับ ยกตัวอย่างเราเสียบทุ่นไปเสร็จปุ๊บนะครับ เวลาเราโยนมันก็จะมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ถูกต้องไหม แล้วพอเราโยนไป ถ้าไอ้ตัวนี้มันไม่วิ่งอ่ะ อันนี้เราหนักกว่ามันก็จะฉุดทุ่น ฉุดทุ่นให้จมไปนี้มันก็ไม่วิ่งนะครับ มันก็จะไม่วิ่งตามที่เราตั้งเอาไว้ เรียบร้อยครับ งงเป็นไก่ตาแตกครับเนี่ยครับ อีกวิธีหนึ่งครับ เรียบร้อยครับ ทีนี้เรามาดูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการใช้ พี อี มัดเป็น สต๊อปเปอร์ นะครับผม ไปติดตามครับ แบบใกล้ชิด มาครับ เราจะมามัด เราจะมามัดใช้ พี อี นะครับ อันนี้จะเป็นแกนคาร์บอนนะครับ ผมสมมุติว่าเป็นสาย เอ็น กันแล้วกันนะครับ มันจะได้ชัดๆนะครับ นะครับ วิธีการมัดของเราก็จะประมาณนี้นะครับ นะครับ คิดว่านี้เป็นสาย เอ็น กันแล้วกันนะครับ นะครับ มาเบิ่งกันครับผม นี่นะครับ อันนี้นะครับ เสร็จปุ๊บ อยู่ด้านบนนะครับ เนี่ย อยู่ด้านบน อันนี้ออกมาด้านหลังนะครับ อันนี้แนบกับสายนะครับ นะครับ โอ้ย มองผ่านกล้องเนี่ยมองยากเว้ย โอเค ได้แล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราก็จับไปนะครับ เนี่ย อันนี้อยู่ด้านบนนะครับ อ้อมมาด้านหลังนะครับ นี่อีกรอบหนึ่งนะครับ สายคู่กัน สายคู่กัน คู่กันเสร็จนะครับ อันนี้ต้องอ้อมนะครับ ดูสังเกตนะครับ ดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วเรามาทำตามด้วยกันครับ ปั๊บ อย่างนี้เสร็จใช่ไหมครับ เราอ้อมนะครับ อ้อมใส่นี่นะครับ หนึ่ง นะครับ สอง เอาสักสี่ห้ารอบครับ สองแล้ว สามนะครับ สาม สี่นะครับ แล้วเราก็ดึงนะครับ ดึงให้แน่น นะครับ สมมติว่าเราดึงเนี่ยเรามันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ นะครับ เราก็จะรูดได้ นะครับ นะครับ ดู นะครับ เราก็ พันสักห้ารอบครับ เนี่ย เราก็จะรูดได้นะครับ นะครับ รูดได้ นะครับ เรา เดี๋ยวทีนี้เราไปสาธิตกัน เอ็น เอ็น จริงๆกันแล้วกันครับ ทีนี้ สักรอบนะครับ นะครับ เรามาต่อกันที่สาย เอ็น จริงๆนะครับ ผมไม่มีสาย เอ็น สีที่มันฉูดฉาดนะครับ นะครับ เหมือนเดิมครับ อันนี้ นะครับ สายคู่กัน บน นะครับ บนทับล่างนะครับ ปั๊บ นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ม้วนไปเลยครับ หรืออย่างนี้ก็ได้ ใครถนัดทางนี้ก็ได้นะครับ ถนัดทางนี้ก็ได้ ได้เหมือนกันนะครับ นี่ก็ได้ครับ หอยมันก็มาทางนี้คือเก่าตัวนี้ โอ้ นี่ง่ายกว่าครับเปีย นะครับ มานี่ เอาเป็น ข้างกันก็ได้นะครับ อันนี้บน นี่นะครับ เส้นมาคู่กันเลย แต่ว่านี้ต้องอยู่ข้างล่าง ปั๊บ แล้วก็ม้วนเลย หนึ่ง จับไว้ นะครับ มองผ่านกล้องมองยากเว้ย สอง นะครับ พยายามนะครับ ให้มันตรงครับ มองผ่านกล้องนะครับ โอ้ยเนาะ ตามจริงมันมัดเสร็จแล้วเด้อครับนี่ นี่ก็จะประมาณนี้ครับ นี่นะครับ มันจะประมาณนี้นะครับ วิธีการ หมุนให้มันแน่นๆนะครับ ผมโดยเคี่ยง ครับ ป๊าบ นี่นะครับ ตัด มองผ่านกล่องนี่เวียนหัวนะครับ มองผ่านกล้องมือถือ ตัด ตามจริงต้องตัดให้มันกริบๆเลยนะครับ นี่กรรไกรก็บ่ดี ต้องกรรไกรคมกว่านี้นะครับ ถือว่าเราตัดได้แหละ งั้นกรรไกรก็บ่คม ก็ตัดนี่ครับ สำหรับใครประหยัดนะครับ ไม่ต้องไปซื้อนะครับ กรรไกรก็บ่คม อื้อ อื้อ อ่า ครับผม ได้แล้วครับ สต๊อปเปอร์ นะครับ นะครับ สมมุติเอาว่าตัดเนียนก็แล้วกัน นี่ครับ สต๊อปเปอร์ แล้วครับ สต๊อปเปอร์ แต่ก่อนหน้าตกหน้าดินก็แบบนี้แหละครับ ไม่ต้องซื้อครับ นี่นะครับ สต๊อปเปอร์ เรา เราต้องดึงให้แน่นๆหน่อยนะครับ ผมดึงดูให้ดูเป็นพอเป็นพิธีนะครับเนี่ย แน่นติ๊กครับ บ่มีรูดครับ ตกหน้าดินจะยี่ตีทุนกับอันนี้แหละครับ เนี่ยครับ เรียบร้อยครับ โอเค ครับผมวันนี้ส่วนวิธีการมัดนะครับ ผมก็ได้แนะนำไปแล้วนะครับผม ช่วงนี้ก็ยังไม่ค่อยได้ออกไปไหนนะครับ ยังทำงานอยู่บ้านนะครับ ก็อัพคลิปนะครับ คลิปแนะนำคันสปิ๋วนะครับ วิธีการวัดการขึ้นสายหน้าของสปิ๋ว ให้นานารับชมกันไปก่อนนะครับ แก้ขัดกันไปก่อนครับ อย่าครับ ช่วงนี้ก็รักษาเนื้อรักษาตัวกันด้วยนะครับผมนะครับ ครับ กินร้อยช้อนกลาง ล้างมือ <laughs> ครับผม สำหรับผมน้าเนมครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปตกหมายธรรมชาติครับ เดี๋ยวเราติดตามกัน อี พี หน้านะครับผม สำหรับผมน้าเนมครับ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับผม ขอบคุณนะครับ รักษาเนื้อรักษาตัวนะครับช่วงนี้ครับ นะครับผม ไปแล้วครับผม โอเคครับ บ๊ายบายครับผม จวดครับ